สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับช่อง แอดอนิเมะ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสปอย yahari ss3 ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับผม ก็ผมจะไม่สปอยหนึ่งถึงสิบนะครับเพราะว่า ผมอยากสปอยตอนนี้ไงผมก็เลยมาสปอยนะครับ ก็ผมจะสปอยตอนที่สิบสองต่อเลยนะครับถ้ามีใครอยากให้ทำนะเออ นะครับ ก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า เปิดมาที่ฉากแรกนะครับผมพี่ฮิกกี้ของเราเนี่ยกำลังคุยกับอาจารย์นะครับว่าอย่าด่วนสรุปกันไปเองว่านะครับความสัมพันธ์ของพวกเขาสามคนเนี่ยเป็นภาวะพึ่งพาอาศัยร่วมกันนะครับผม อ่าพอพูดอย่างนั้นเสร็จนะครับผม ก็อาจารย์ก็เอามือเนี่ย ไปหยิบทิชชู่นะครับผมแล้วก็มาเขียนความรู้สึกที่มีต่อฮิกกี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับซึ่งคำเหล่านั้นก็มีคำว่าชอบอยู่ด้วยนะครับผม ก็ผมว่าเนี่ยอาจารย์ชอบฮิกกี้ฮิกกี้แน่นอนนะครับผมอ่า แล้วก็ตัดภาพมาที่ ฮิกกี้เนี่ยกำลังคิดอยู่ในใจนะครับว่า ความสัมพันธ์ที่มีมาเนี่ยมันเป็นแค่ของปลอมนะครับเขาเนี่ยพยายามสร้างบาดแผลให้กับความสัมพันธ์ของปลอมนะครับผม แล้วให้ความจริงเพียง หนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วฉากก็ตัดไปที่ ตอนเย็นนะครับผมฮิกกี้ก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับก็ไปเจอยุย ที่มารอฮิกกี้นะครับเพื่อที่จะกลับบ้านด้วยกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ มานั่งคุยกันที่มานั่งนะครับผม ยุยถามว่ายุยถามฮิกกี้ว่ามันดีแล้วหรอฮิกกี้ก็ตอบว่าดีไม่ดีไม่รู้นะครับผมยุยก็เพิ่งพูดขัดขึ้นมาก่อนนะครับว่าช่วยคิดให้ดีๆก่อนตอบนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม ทั้งสองก็คุยเรื่องราวที่อยากจะบอกตรงนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะไปดูเอาเองนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดมันแบบ เยอะนะ เออ หลังจากนั้นนะครับผม ยุยก็ชวนฮิกกี้กลับบ้านนะครับผมก็ ฉากก็จะตัดมาที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ที่ ยุยกับแม่เนี่ยพักอยู่นะครับผมก็ฮิกกี้เนี่ยส่งเสร็จก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับผม ยุยก็โบกมือลานะครับ หลังจากนั้นก็ ยุยก็ขึ้น มาที่อพาร์ตเมนต์นะครับผม แล้วก็มีหมาที่ชื่อซาเบลเนี่ย วิ่งมาหานะครับผม จู่ๆน้ำตาของ ยุยก็ไหลอาบแก้มนะครับ แล้วแม่ของยุยเนี่ยก็มาเห็น แล้วบอกว่ามันจะอ่านานๆมันจะแบบปะทุออกมาเองนะครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็สวมกอดกันพร้อมกับยุยที่ร้องไห้นะครับ หลังจากนั้นฉากก็จะจัดตัดมาที่ห้องสภานักเรียนนะครับ น้องอิโรฮะเนี่ยกำลังสอบสวนทั้งสามคนที่ร่วมมือกับฮิกกี้ที่ทำอีเวนต์อ่า อีกอีเวนต์ให้สมาชิกผู้ปกครองเลือกที่จะไม่ให้จัด เพราะว่า ตรงนี้ผมสรุปแล้วมันลืมนะ ต่อมาฉากก็ย้ายมาที่ฮิกกี้นะครับผมกำลังคุยอยู่กับคุณแม่ของยูกิโนชิตะนะครับ เรื่องงานพอมดัมมี่นะครับ ตรงนี้ผมขอไม่เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า รายละเอียดมันค่อนข้างยาว เออ มันปาไปเกือบ ห้านาทีสิบนาทีเลยนะ เออ และฉากก็ตัดมาที่ฮิกกี้เดินมาส่งที่ ส่งยูกิโนชิตะนะครับผม และทั้งคู่ก็คุยกันระหว่างทาง ฮิกกี้บอกว่า เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยที่ทำให้ชีวิตคนอื่นบิดเบี้ยวนะครับ ทั้งคู่เหมือนจะมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นยูกิโนชิตะ ก็เดินหนีฮิกกี้นะครับ แต่ฮิกกี้ก็จับมือไว้ และทั้งคู่ก็คุยกันนิดหน่อยนะครับผม หลังจากนั้นก็ยูกิโนชิตะก็ซบอกฮิกกี้นะครับ สงสารยุยเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับการสปอยของผมนะครับ ผมก็อาจจะสปอยไม่ได้ดีนะครับผมก็ผมมือใหม่หัดสปอยนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่ช่องของผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ